บ้าน ฟิล์มรัฐภูมิ มรสุมชีวิตรักษาตัวตั้งแต่อายุ 36 เชื่อว่าหลายๆ คนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับอดีตนักร้องนักแสดงชื่อดัง ฟิล์มรัฐภูมิ โตคงทรัพย์ ที่ปัจจุบันได้ผันตัวเองไปลงเล่นการเมือง ซึ่งตอนนี้ได้ดำรงตำแหน่งเป็นรองโฆษกพรรคไทยสร้างไทย ล่าสุดทำเอาแฟนคลับถึงกับช็อก หลังฟิล์มรัฐภูมิได้ออกมาเผยว่าตนเองนั้นมีปัญหาสุขภาพที่หัวใจระยะท้าย และมีความเสี่ยงถึงชีวิต เพิ่งมาทราบว่าเป็นเมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ก็พยายามดูแลตัวเองอย่างดี ทำตัวเองให้แข็งแรง ตอนนี้ก็รอผ่าตัดเมษายนปีหน้า แต่ถ้าเรายังแข็งแรงไหวอยู่ก็ยังไม่ต้องผ่าตัดก็ได้ โดยทางด้านฟิล์มรัฐภูมิยังบอกอีกว่า ในตอนแรกที่ทราบข่าวว่าป่วยก็ปิดเป็นความลับไม่ได้บอกใครเลย พอคุณแม่รู้ท่านก็ร้องไห้ทุกวัน เราก็พยายามปลอบเขาไม่ให้เป็นอะไร ตอนนี้ก็ต้องงดออกกำลังกายแรงๆ งดเค็ม นอนเร็วไม่เครียด เดี๋ยวมันจะมีผลต่อร่างกาย นอกจากนี้ฟิล์มรัฐภูมิยังเผยอีกว่า กลัวตายตลอดเวลา ใส่นาฬิกาเช็คหัวใจ เพราะอัตราการเสียชีวิตค่อนข้างสูงมากๆ เพราะเป็นระยะสุดท้าย รู้แรกๆก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ พอหลับตาก็คิดว่าแบบเราใกล้ตายแล้วหรอ แต่พอเราตั้งสมาธิรับมือกับมันได้ทุกวันนี้ก็โอเคขึ้น ปลงแล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน และเล่าอาการของโรคดังกล่าว โดยมีช่วงหนึ่งที่เผย budget ค่ารักษาผ่าตัดนอกประมาณ 10 ล้าน เพราะขนาดผ่าตัดที่ไทยก็ราคาสูงเป็นหลักล้าน แต่กลับไม่ได้ทำประกันสักบาทเดียว หลังป่วยลิ้นหัวใจรั่วระยะสุดท้าย โดยฟิล์มรัฐภูมินั้นได้กล่าวว่าตัวเองลืมทำไม่ได้ทำ ตัวเองก็ตกใจ ตนเองคิดว่าจะไม่ป่วยคิดว่าแข็งแรงเลยไม่ได้ทำประกัน ก่อนออกไปโรงพยาบาลกราบเท้าคู่เดิมที่ลูกเคยกราบตั้งแต่เกิด และทำให้ผ่านได้ทุกอุปสรรค พอเห็นเท้าแม่แล้วทำให้ไม่กลัวอะไรเลย เพราะเท้าเล็กๆคู่นี้ ในวันนี้ก็เหี่ยวลงมากเพราะอายุและไม่เคยหยุดทำงาน วันแม่ปีนี้แม้ตัวต้องนอนอยู่โรงพยาบาล ฟิล์มขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง อยู่ให้ลูกกราบไหว้แบบนี้ในทุกๆวัน